น้องหมาที่เรารักจะมีเวลาอยู่กับเราได้นานแค่ไหนคะ วันนี้มีเจ้าของหมาถามคำถามกับแม่แหม่มแบบนี้ น้องหมาจะอยู่ได้นานไหมขึ้นอยู่กับการดูแลการเลี้ยงดู โรคภัยต่างๆ อันดับแรกที่นำน้องมาเลี้ยงคือต้องดูแลเรื่องวัคซีนเห็บหมัด ระวังเรื่องอุบัติเหตุหมั่นพาน้องไปตรวจสุขภาพร่างกาย เอาใจใส่ดูแลพาไปหาหมอรักษาเมื่อเขาเจ็บป่วย รักษาชีวิตเขาให้นานที่สุดให้สมกับที่เขาซื่อสัตย์กับเราไปจนกระทั่งลมหายใจสุดท้ายของชีวิตเขานะคะ วันนี้แม่แหม่มก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วอีกแล้วค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะสำหรับคิวอาบน้ำตัดขน อาจจะต้องจองคิวล่วงหน้า โดยโทรเข้ามาสอบถามคิวล่วงหน้าก่อนหรือทักไปที่เพจอาบน้ำตัดขนโรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วนะคะ น้องหมาเจ็บป่วยต่างๆ มีคุณหมอดูแลตลอดค่ะ คุณหมอใส่ใจและตรวจละเอียด เจ้าของต้องเผื่อเวลาในการมาตรวจรักษานะคะ วันนี้แม่แหม่มกลับมาบ้านเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยค่ะ พี่เดียสามขาคาบตุ๊กตามาฝาก น้องหมาเขาจะรอคอยเรากลับบ้านเสมอ นี่คือความซื่อสัตย์และรักแท้ที่เจ้าของน้องหมาทุกคนต่างสัมผัสได้ดีว่าเป็นความรักที่บริสุทธิ์เสมอนะคะ มันทำให้เราหายเหนื่อยจากทุกอย่างอย่างบอกไม่ถูกค่ะ พี่เดียวมีตุ๊กตาอีกตัวมาให้แม่ด้วยค่ะคาบมาให้แล้ว ความน่ารักสดใสบางทีก็ช่วยเราได้เยอะนะคะ จากความเหนื่อยความเครียดจากการทำงานต่างๆ บางทีแม่แหม่มก็รู้สึกขอบคุณนะที่โลกใบนี้มีน้องหมาที่น่ารัก มาฮีลใจคนรักน้องหมาทั้งหลาย เมื่ออยู่กับเขาเราต่างก็เป็นความสบายใจของกันและกัน นี่คือเหตุผลที่ทำให้รักน้องหมา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ